สวัสดีค่ะ กุ้งพรเพ็ญแก่นจันทร์นะคะ วันนี้นะคะ กุ้งก็จะมาชวนเพื่อนๆเข้างานงานหนึ่งค่ะ เรียกว่างาน Life Startup Intro นะคะ เป็นงานเกี่ยวกับเรื่องการของการเปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ ในการทำธุรกิจ Legacy ค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะ ตอนนี้เราก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าวิกฤตการณ์โควิด -19 เนี่ยลามเลยจนมาเป็นระลอกที่ 3 แล้วนะคะ หลายคนนะ ทั้งงานประจำบางคนโดน lay off นะ บางคนตกงานนะ บางคน กำลังมองหาอะไรทำเพิ่มนะคะ ทั้งที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็มีนะคะ แต่น้องคนนี้ค่ะ เป็นสาวที่เคยเป็น Pretty MC สาวสวยนะคะ แล้วก็มาแต่งงานแล้วก็มีปัญหาเรื่องหุ่นพังหลังคลอดนะคะ ตอนนั้นก็หยุดการทำงานเป็นพริตตี้ไป เพราะว่าต้องเลี้ยงน้องเนาะ แต่ว่าเธอก็เรียกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ เธอได้ เข้ามาดูแลสุขภาพแล้วก็รูปร่างนะคะ จากผลิตภัณฑ์รีบอนนะคะ แล้วก็มาเจอกับโปรเจกต์นี้ก็เป็นเรียกว่าโปรเจกต์ไขมันแลกเงินนะคะ แล้วก็หลังจากที่เธอได้รับประทานรีบอนไปเนี่ย เธอก็ เข้าประกวดนะคะ เป็น Mrs. Thailand Queen of Galaxy 2021 ด้วยนะ ได้รับเป็นแบบอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะคะ โชคดีมากๆเลย แล้วก็ผันตัวเข้ามานะคะ ทำธุรกิจอย่างเต็มตัวแล้ว ตอนนี้มีรายได้หลายหมื่นบาทต่อเดือนนะคะ ไม่ต้องง้อ ไม่ต้องไปเป็นพริตตี้รับจ้างกับใครแล้วนะคะ ตอนนี้เรียกว่าเธอสร้าง branding ของเธอเองนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ใครที่สนใจมองหาอะไรทำเพิ่มนะคะ กุ้งบอกเลยว่า งานนี้นะคะสำคัญมากๆ แล้วก็วิทยากรที่จะพิธีกรนะคะที่จะมา สัมภาษณ์เธอนะคะ ก็เป็นถึงมนุษย์เงินล้านเลยนะคะ คุณเต้อารามชวเจริญพันธ์ค่ะ เป็นมนุษย์เงินล้านรหัสที่ 9 ของบริษัท Legacy นะคะ จะมาสัมภาษณ์เธอว่าเธอมีประสบการณ์อย่างไรนะคะ แล้วก็คุยถึงเรื่องราวของการเริ่มต้นธุรกิจนะคะ จนประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะทักทายมาได้นะคะ หรือจะกดเข้าที่ลิงก์ Facebook กลุ่มของ Life Startup Intro พบกันวันจันทร์นี้นะคะ วันที่ 7 มิถุนา เวลาทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ อาจจะได้รับฟังโอกาสนี้นะคะ แล้วก็รู้จักทักทายกันมาได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ